สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม นี่นะครับทีมงานช้างก็ได้เอาช้าง ไปลงน้ำนะครับ
บ่สูงข้อหัวบ่สูง
เดี๋ยวจะเอาไปลง
ข้อหัวบ่สูงข้อหัวเด้ข้อเด้บ่สูงข้อเด้ข้อเด้
นี่ครับ ช้าง พังน้ำหวานนะครับ
สวัสดีครับ คนลอยผ้าน้ำหวานครับผม
เชือกหลังนี่ก็เป็นน้องส้มนะครับ ตอนเช้าๆเราก็จะได้เอาช้างมากินน้ำนะครับ นำมากินน้ำลงน้ำนะครับ ก็ทั้งหมดก็6เชือกนะครับ ก็มี พลายภูผานะครับพลายชัยมงคล แล้วก็ พังน้ำส้มนะครับ พังน้ำหวาน พังโบวี่แล้วก็พังคำหมื่นนะครับ ก็การแปลงช้างเนี่ยนะครับก็ ทุกวันก็ไม่ได้แปลงนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับควานอ้วนเขาก็เลยแปลงช้างเขาหน่อยครับ นะครับเล่นน้ำกัน อย่างสบายใจนะครับ เวลาเขาทำงานนี่เขาจะไม่ค่อยพูดกับใครนะครับ นี่ครับ แปลง เนื้อแปลงตัวออกนะครับให้ ผิวพรรณเขาได้สะอาดสะอ้านนะครับ
เอ้ย
นี่ก็คำหมื่นนะครับเชือกนี้
ไอ้จะมั่ง โอ้ย
นะครับ ก็จะเล่นกัน นอนแล้วก็เล่นอยู่อย่างนี้นะครับ ตามภาษาช้างนะครับเพราะว่าช้างเป็นสัตว์สังคมนะครับ
เยอะได้จอแล้วตอนแรกนะมันต้อง
นี่ก็ขึ้นมาแล้วครับ ทางคำหมื่นนะครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาสี่จังหน่อย ไปแลนเถอะฮะ
ก็ขึ้นไปก่อนนะครับ3เชือก ก็เหลืออีก3เชือกนะครับ
แหวนห้องกากาเลย
ครับนี่ก็ เราจะได้ เดินทาง กลับนะครับ เอาไปผูกที่ใต้สะพานนะครับเพื่อรอพี่บินมานะครับ
ไหนออกกันหมด
นะครับ
หลอดเชือก
แน่นอนนะพี่มือนะ
เมื่ออีหยังมึงบ่ได้แล่นน้ำสร้างของเพชรขี่มาซื้อที่เมื่อหยัง
ก็ตามไปเรื่อยๆนะครับ ต้องเดินอ้อมไปนะครับ นี่นะครับอ้อมไปนู่นไปไอสะพานนะครับแล้วก็ลง มาข้างล่างนะครับ ฝนนะครับ วันนี้ บ่ายๆนี่ก็ยัง
วันนี้วันอะไรครับ
นี่นะครับ ปอดอ้วนนะครับ ก็ว่าใส่เสือครับ
เอาสามมาลงน้ำครับก็เลยไม่ได้ใส่ครับผม
โอ้แต่งตัวสุภาพสุภาพในเด้อวันนี้เด้อ
ครับก็ถ้าว่าธรรมดากับผมกับแต่งตัวสุภาพอยู่ครับ
นะครับ โอ้บรรยากาศดีดีเลยพี่น้อง
คือภาพนี่สวยเลยว่าที่โต๊ะภาพนี้ไหมไปเป็นป้าหยาวงาม
นี่ครับยางน้ำกันไปเรื่อยๆยังที่ไหนพี่น้อง ตามกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับก็ ยางเลี้ยงแถวกันลงไปนี่แหละครับ
ไป
ตำแห้งๆเลยล่ะ ตำรถ
พี่จะมาเลยเอา เฮ็ดไปได้บ่เนี่ย
นี่ครับ
คนมันมักเท่ๆเลย
ประจำรักไผรักมั่นเหรอครับ
ไปมา
นี่กับผู้ผาครับ
เฮ้ย อยู่ใคร ไป
นี่ก็ น้องโบครับ อยู่รักนี่พี่น้อง ทางพุ่นก็สิเป็นน้องสมกับข้างน้ำหวานกับข้ามมืนครับ อันนี้ก็สิเป็นข้นตาครับ ครับฝาก ติดตามช่องสีดอขุนเงินนำด้วยครับเด้อฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe นำครับผมสวัสดีครับ